สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพรเจริญ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวันที่ สอง กรกฎาคม คณะครู กศน.อำเภอพรเจริญ นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม พิธีทบทวนคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ในวันที่ ห้า กรกฎาคม นางสาววรรณวิสาเติมประชุม ครู กศน.ตำบลดอนยะนาง ลงพื้นที่พบกลุ่มนักศึกษา จัดทำกิจกรรมการเรียนการสอน ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ครู กศน.ตำบลหนองหัวช้าง ลงพื้นที่พบกลุ่มนักศึกษาและทำกิจกรรมการเรียนการสอน และแจ้งกำหนดสอบ เอ็น เน็ต ให้กับนักศึกษาที่จะจบการศึกษาในภาคเรียนนี้ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรเจริญ พร้อมคณะบุคลากร กศน.อำเภอพรเจริญ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ในงานจังหวัดเคลื่อนที่ โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม นางสาวลินดาหลากทอง เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดอำเภอพรเจริญ ลงพื้นที่ร่วมกับครู กศน.ตำบล ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ในงานประเมินสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ งานภาคีเครือข่าย ในวันที่ แปด กรกฎาคม ครู กศน.ตำบลวังชมพู เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน สถานที่ ศูนย์การเรียนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโนนสวาท ตำบลวังชมพู ในวันที่ แปด กรกฎาคม นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรเจริญ มอบหมายให้ครู กศน.ตำบลศรีสำราญ และครู กศน.ตำบลหนองหัวช้าง เข้าร่วมประชุมจัดเตรียมงานจังหวัดเคลื่อนที่โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรเจริญ มอบหมายให้นายทวันรัตน์ รัตนคุณ ครู กศน.อำเภอพรเจริญ เข้าร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดงาน ครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี ฉลองสมโภชปู่ซอ และของดีเมืองพรเจริญ ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอพรเจริญ มอบหมายให้ครู กศน.ตำบลศรีสำราญ และครู กศน.ตำบลดอนย่านาง เข้าร่วมเป็นกรรมการการตัดสินกิจกรรมแข่งขันส้มตำลีลา ในงานครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี ฉลองสมโภชปู่ซอ ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรเจริญ มอบหมายให้นายธวัลรัตน์ รัตนคุณ ครูกศน.อำเภอพรเจริญ และครูกศน.ตำบลวังชมพู ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ สถานที่ วัดสุทธาวิไล ตำบลวังชมพู ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรเจริญ เข้าร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพรเจริญ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา นางสาวพรรณวดีหารสาร และคณะบุคลากรกศน.อำเภอพรเจริญ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล สถานที่วัดป่าวิเวกธรรมคุณ และเวลา สิบแปดนาฬิกา นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรเจริญ พร้อมคณะบุคลากรกศน.อำเภอพรเจริญ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา กศน.อำเภอพรเจริญ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ